สวัสดีจ้าแม่สินจ้าทักทายเช้าวันที่ 2 มิถุนายนนะคะ ทุกคนก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำประจำวันนี้ ราคาทองคำระหว่างวันเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ 1,827 ดอลลาร์ถึง 1,838 ดอลลาร์ด้านดัชนีดอลลาร์นะคะเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ 101.78 ถึง 101.91 จุด ด้านเงินบาทนะคะเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ 34.31 ถึง 34.36 บาทต่อ 1 ดอลลาร์ โดยมีปัจจัยกดดันจากการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจที่ดีเกินคาดของสหรัฐ และการพุ่งขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ 10 ปี ปรับตัวขึ้น ด้านดัชนีดอลลาร์แข็งค่าขึ้นวันเดียวมากสุดในรอบ 2 สัปดาห์ ส่งผลให้เงินบาทอ่อนค่าลง นอกจากนี้ยังได้รับปัจจัยกดดันจากคณะกรรมการเฟดบางราย กล่าวว่าจะยังคงขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกอย่างน้อย 2 ครั้ง ครั้งละ 0.50% และจะดำเนินการนโยบายการเงินที่เข้มงวดจนกว่าจะสามารถควบคุมอัตราเงินเฟ้อได้ ขณะที่สหภาพยุโรปนะคะมีมติเพิ่มมาตรการคว่ำบาตรต่อรัสเซีย โดยจะระงับการนำเข้าน้ำมันจากรัสเซีย 90% ภายในสิ้นปีนี้ ส่งผลให้ราคาน้ำมันนะคะพุ่งสูงขึ้น ด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของแคนาดาเผยว่า แคนาดาได้กำหนดมาตรการคว่ำบาตรรอบใหม่ต่อภาคการเงินของรัสเซีย ซึ่งจะมีผลต่อบุคคลทั้งหมด 22 ราย องค์กร 4 แห่ง รวมถึงสถาบันการเงินและธนาคารสำคัญสำคัญ ประกอบกับดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อ PMI ภาคการผลิตของจีน เดือนพฤษภาคมนะคะ อยู่ในภาวะหดตัว ภาพรวมราคาทองคำเริ่มหลุดแนวรับระยะสั้นลงมา หลังจากที่เคลื่อนตัวไร้ทิศทางมาหลายวัน ทั้งนี้หากราคาไม่สามารถกลับขึ้นไปยืนเหนือบริเวณ 1,840 ดอลลาร์ได้ จะทำให้ภาพรวมในระยะสั้นนะคะ เป็นทิศทางขาลงได้ โดยมีแนวรับแรกนะคะอยู่ที่บริเวณ 1,820 ดอลลาร์และ 1,805 ดอลลาร์ หากหลุดแนวรับดังกล่าวนะคะ จะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ 1,785 ดอลลาร์ ด้านแนวต้านแรกนะคะอยู่ที่บริเวณ 1,850 ดอลลาร์และ 1,870 ดอลลาร์ หากผ่านขึ้นไปได้นะคะ จะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ 1,885 ดอลลาร์ ทั้งนี้นะคะการลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะ เช้าวันที่ 2 มิถุนายนปี 2565 อ้างอิงราคาของวันที่ 1 นะคะ ซึ่งเป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็น และเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้ เช้าวันที่ 2 มิถุนายนปี 2565 ทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อ 29,700 บาท ขายออก 29,800 บาท ทองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อ 29,167 บาท 84 สตางค์ ขายออก 30,300 บาท ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำสรุปรวมนะคะของวันที่ 1 นะคะ ราคาเป็นลบไปที่ 200 บาท แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าเปิดตลาดนะคะจะเป็นยังไงบ้างแม่ออมสินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ